ข้อสอบออกทุกปี ความลับนั้นก็คือ ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่เทมคนเดิมนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ พี่จะมาแนะความลับเกี่ยวกับค่ากลางทั้ง 3 ค่าของสถิตินั่นเองเนาะ ซึ่งก็คือค่าเฉลี่ยครับ มัธยฐานแล้วก็ฐานนิยมนะครับ ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยยังไม่รู้ความลับที่พี่จะบอกต่อไปนี้ และที่สำคัญก็คือถ้าน้องรู้ความลับทั้งหมดของคลิปนี้ครับ รับรองว่าน้องจะทำข้อสอบได้คะแนนที่เยอะขึ้นแน่นอน แล้วก็จะเข้าใจค่ากลางทางสถิติได้มากขึ้นนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อแรกคือค่าเฉลี่ยนั่นเองทุกคน ที่จริงค่ากลางมันคืออะไรครับค่ากลางจริงมันก็คือค่าที่เอาคล้ายๆ เป็นตัวแทนของข้อมูลมันนำเสนอนั่นเอง ซึ่งค่ากลางแต่ละชนิดเนี่ย3ค่าเนี่ยมันก็มีวิธีการใช้ที่แตกต่างกัน แล้วก็มีวิธีการหาที่แตกต่างอยู่แล้ว ซึ่ง ไอ้วิธีการหาพี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนเนี่ยอาจจะพอทราบมาบ้างแล้วว่าหายังไงใช่ไหมครับ แต่วิธีการใช้สิน้องหลายคนยังไม่รู้นะครับ ว่าเฮ้ยมันใช้กับข้อมูลแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขนี้ทุกคนครับใช้กับข้อมูลที่มีค่าใกล้เคียงกันทุกคนครับ มีค่าใกล้เคียงกันมากๆเลย ก็คือมีค่าที่แบบใกล้เคียงกันมากๆอย่างยกตัวอย่างเช่นเฮ้ยเป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 1 เป็น 4 แบบเนี้ยค่าที่มันใกล้เคียงกันมากๆเราจะใช้ค่ากลางคือค่าเฉลี่ยเนี่ยแทนข้อมูลชุดนั้นได้นะครับโอเคปะซึ่งแล้วค่าเฉลี่ยหายังไงนะครับค่าเฉลี่ยหายังไง สมมุติว่าถ้าเกิดเรามี2นะครับ3 4 5 แบบนี้เนาะค่าเฉลี่ยใช้สัญลักษณ์เป็น x bar ใช่ไหมครับหาจากการที่น้องเนี่ยเอาข้อมูลแต่ละตัวบวกกันใช่ไหมครับบวกกันให้หมดเลย แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 4 โอเคปะอ่ะเรามาคิดเลขกันครับ2บวก3เป็น5เนาะ5บวก5เป็น 10 10บวก4 14นะครับแล้ว 14 ก็หารด้วย4นั่นเองโอเคปะแล้วตัดไปอย่างต่ำนิดนึงเนาะก็ตอบ7ส่วน2หรือ 3.5 แบบนี้โอเคปะอันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนาะ นะครับทีนี้ต่อมาครับทุกคนครับค่ากลางตัวถัดมาคือมัธยฐานหรือว่า median มัธยฐานหรือ median นะใช้กับข้อมูลที่มีบางค่าสูงเกินไป หรือว่าบางค่าต่ำเกินไป ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเป็นข้อมูล 1 2 3 แล้วอยู่ดีๆเพิ่มมาเป็น100แบบเนี้ยโอเคปะไอ้ครั้นเราจะไปใช้ค่าเฉลี่ยใช่ไหมมันก็ไม่ make sense ไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมครับเราก็จะใช้มัธยฐาน ทีนี้ทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยแล้วมัธยฐานเนี่ยมันหายังไงใช่ไหมมัธยฐานนั่นคือค่าตรงกลางนั่นเอง ซึ่งน้องต้องเรียงข้อมูลเรียบร้อยจากน้อยไปมากนะครับฉะนั้นทุกคนครับค่ากลางสมมุติว่าพี่ยกตัวอย่างเนาะว่าเฮ้ยเป็นเลขพวกนี้ 2 3 5 7 แล้วก็ 8 แล้วกันโอเคป่ะแบบนี้ ซึ่งเป็นข้อมูลที่เรียงหรือยังเรียงจากน้อยไปหามากแล้วหรือยังครับเรียงแล้วค่ามัธยฐานคือค่าที่อยู่ตรงกลาง ค่าตรงกลางคืออะไรเอ่ยค่าตรงกลางก็ต้องตอบเป็น 5 นั่นเองเนาะอีเนี้ย median คือ 5 get ปะ median คือ 5 แบบนี้ หรือทุกคนถ้าเกิดพวกเราไปเจอข้อมูลที่เป็นแบบนี้นะครับข้อมูลที่ไปเจอ 2 3 5 และ 7 บ้าง ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว median จะอยู่ตรงไหนอะครับ median คือตรงไหนครับ median คือตัวอยู่ตรงกลางให้ตัวตรงกลางมันไม่มีแอดมันคือตัวอะไรวะเนี่ยผีหลอกหรือไงมันไม่มีถ้าเป็นจำนวนข้อมูลที่เป็นเลขคี่เราจะรู้ตัวตรงกลางเลยจริงไหมแต่ถ้าจำนวนข้อมูลที่เป็นเลขคู่ให้น้องเนี่ยจับอีคู่ตรงกลางครับบวกกันแล้วก็หาร2 get ปะงั้น median ของเราเนาะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่น้องจับอะไรครับน้องจับ3บวก5แล้วหาร2เนาะ3บวก5ก็เป็น8หาร2ก็ตอบ4แบบเนี้ยโอเคปะอันนี้คือวิธีการหา median ที่ทวนอีกครั้งหนึ่งนะถ้าข้อมูลที่เป็นจำนวนคลี่ตอบค่าตรงกลางได้เลยพอเรียงข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วถ้าเป็นข้อมูลที่เป็นจำนวนคู่เอา2คู่ตรงกลางบวกกันแล้วก็หาร2ไม่งงนะไม่งงนะครับโอเคและในกรณีที่ข้อมูลมันมีเยอะๆมากๆเลยเราจะมานับเลยแบบนี้มันก็ไม่ได้จริงไหมงั้นวิธีการหาตำแหน่งของมัธยฐานสูตรก็คืออะไรครับ การหาตำแหน่งนะตำแหน่งของ median เนาะสูตรก็คือเอาจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ n เนาะไปบวกกับ1ครับแล้วก็หาร2ในกรณีที่มันเป็นเลขคู่เนาะเมื่อ n เป็นเลขโทษทีครับเมื่อ n เป็นเลขคี่โอเคปะ เมื่อ n เป็นเลขคี่หาตำแหน่งของมัธยฐานก็หาจากสูตรนี้โอเคไหม และเมื่อนะครับ n เป็นเลขคู่ตำแหน่งมัธยฐานมันต้องอยู่อีกคู่ตรงกลางใช่ปะซึ่งตำแหน่งมัธยฐานต้องเป็นอะไรครับตำแหน่งเนาะ ตำแหน่ง median ก็จะคือนะครับ ก็จะคือ n นะครับส่วน2และนะครับ n ส่วน2บวก1ก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางระหว่าง n ส่วน2กับ n ส่วน2บวก1นั่นเองในกรณีที่ n เป็น คู่โอเคป่ะ n เป็นคู่ โอเคเนาะอันนี้คือข้อแตกต่างนะครับของมัธยฐานกับ ค่าเฉลี่ยใช้ต่างกันนะครับสุดท้ายทุกคนฐานนิยมฐานนิยมก็คือ อะไรครับจำนวนข้อมูลที่ซ้ำกันเยอะที่สุดซึ่งมีเหมาะสำหรับนะครับใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วข้อมูลเชิงคุณภาพมันคืออะไร ข้อมูลเชิงคุณภาพคือข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขทุกคนหรือเป็นตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่ไม่มีความหมายไม่สามารถเอามาคิดเลขได้เช่น ข้อมูลคุณภาพเช่นไซส์เสื้อทุกคนแบบนี้ ไซส์เสื้อนะครับไซส์เสื้อ อาจจะเป็นอะไรกับไซส์เสื้อเบอร์รองเท้าอะไรแบบนี้ซึ่งไม่สามารถเอามาคำนวณได้จริงปะเบอร์รองเท้าหรืออาจจะเป็นจังหวัดทุกคนข้อมูลที่ไม่ใช่ตัวเลขหรือเป็นตัวเลขก็เป็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่ไม่สามารถเอามาคำนวณค่าได้โอเคอันนี้ใช้กับฐานนิยมนะครับ ค่ากลางที่เหมาะที่สุดคือฐานนิยมซึ่งฐานนิยมคืออะไรนะ อย่างที่พี่บอกไว้ก็คือจำนวนข้อมูลที่ซ้ำกันเยอะที่สุดดังนั้นยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นข้อมูล2 3แล้วก็4อันนี้ฐานนิยมหรือโหมดก็คือเท่าไหร่ครับโหมดก็คือ2โอเคปะถ้าเกิดว่าเป็น2 3 2 2 3 3แล้วก็4โหมดฐานนิยมก็คืออะไรนั่นเองครับโหมดก็คือ2และ3โหมดจะมี2ตัวเพราะว่าซ้ำกัน2ตัวแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนครับเป็น2 2 3 3แล้วก็4 4แบบนี้นะโหมดจะไม่มีครับอันนี้เลข4นะครับ เลข4เลข4เนาะแบบเนี้ยโหมดจะไม่มีทุกคน จำไว้ว่าถ้าเกิดซ้ำกันเกิน 2 ตัวโหมดตอบไม่มีเลยครับโอเคปะอันนี้คือความลับนะครับของฐานนิยมพี่เชื่อว่าหลายคนเนี่ยอาจจะตกหล่นไปเหมือนกันนะครับอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะว่าค่าเฉลี่ยใช้กับข้อมูลที่เป็นไงครับข้อมูลที่มีค่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนมาตรฐานเนี่ยใช้กับข้อมูลบางค่าที่สูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะครับแล้วก็ฐานนิยมเนี่ยใช้กับข้อมูลเชิงคุณภาพโอเคปะงั้นเราต้องฝึกวิเคราะห์ให้เป็นแล้วต้องรู้ว่าเฮ้ยค่ากลางแต่ละชนิดเนี่ยใช้กับข้อมูลที่แตกต่างกันไปเพราะอะไรครับเพราะหลักสูตรใหม่เนี่ยสถิติจะเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลโอเคปะงั้นเราต้องรู้พวกนี้เนาะที่อีกหนึ่งความลับครับที่พี่อยากจะแนะพวกเราก็คือซึ่งโจทย์ออกบ่อยมากๆข้อสอบออกทุกปีความลับนั้นก็คือนะครับ ค่าเฉลี่ยเนี่ยย้อนกลับไปที่ค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยมันจะมีค่าค่าหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเกิดน้องเนี่ยเอาข้อมูลแต่ละตัวให้เป็น xi แล้วกันเนาะเอาข้อมูลแต่ละตัวนะไปลบออกค่าเฉลี่ยแล้วก็ยกกำลังสองเนาะแล้วบวกกันทุกตัว แบบเนี้ยมันจะให้ค่าน้อยสุดครับ ให้ค่าน้อยสุดเลย ให้ค่าน้อยสุดเลยครับกว่าการที่น้องเอาข้อมูลแต่ละตัวไปลบออกตัวเลขอื่นๆถ้าน้องเอาตัวเลขข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยไปลบออกจากเลขที่เป็นค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ยแล้วยกกำลังสองนะแล้วบวกกันให้หมดนะครับมันจะได้ค่าต่ำที่สุดหรือค่าน้อยที่สุดนั่นเองอันนี้คือออกข้อสอบบ่อยจริงๆนะครับส่วนนะครับถ้าเป็น median ทุกคนถ้าเป็น median มันจะคล้ายๆกันแต่ median จะไม่ใช่กำลังสองครับน้องต้องเอา xi คือข้อมูลแต่ตัวนะไปลบออก median ครับ แล้วก็ติด absolute ครับ โอเคปะติด absolute อันเนี้ยจะให้ค่าต่ำสุด ให้ค่าน้อยสุดหรือค่าต่ำสุดนั่นเองโอเคปะอันนี้คือความลับที่อยากจะเน้นไว้และออกข้อสอบแน่นอนเกือบทุกปีใน part ของสถิติที่เป็นการวิเคราะห์ข้อมูลโอเคไม่งงเนาะอย่าลืมนะว่า sigma xi ลบ x bar กำลังสองให้ค่าน้อยสุดแต่ถ้าเป็น absolute นะครับ sigma ของ absolute นะครับ xi ลบกับค่ามาตรฐานแต่ละตัวจะให้ค่าน้อยที่สุดนั่นเองโอเคปะถ้าไปเจอให้ค่าต่ำสุดให้ค่าน้อยสุดในข้อสอบน้องต้องมาแอบดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นกำลังสองอ๋ออีกค่านั้นคือค่าเฉลี่ยถ้าเป็น absolute อีกค่านั้นต้องเป็น median โอเคเนาะอ่ะและสุดท้ายตัวอย่างสุดท้ายเป็นความลับที่หลายๆคนไม่รู้และทำให้ทำโจทย์เนี่ยช้ามากๆเลยครับอ่ะพี่ติ้งต่างเป็นข้อมูล3ตัวแบบนี้ง่ายๆเลยครับ1 2 3 4 4ทุกคนครับถ้าพี่ถามพวกเราเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้า ค่าเฉลี่ยคืออะไรถามเรานิดนึงค่าเฉลี่ยคืออะไรครับถ้าเป็นตัวนี้ค่าเฉลี่ย x bar เนาะค่าเฉลี่ยต้องเอา1บวก2ป่ะบวก3แล้วหารด้วย3จริงป่ะ ค่าเฉลี่ยเป็นอะไรครับค่าเฉลี่ยก็กลายเป็น1บวก2ก็กลายเป็น3 3บวก3เป็น6เนาะ6ส่วน3ก็2โอเคป่ะและ median คืออะไรครับ median ก็จะคืออะไรเอ่ย2เนาะค่าตรงกลางฐานนิยมมีไหมฐานนิยมก็ไม่มีจริงไหมครับโอเคนะทีนี้นะครับความลับที่พี่จะบอกก็คือถ้าเกิดว่าติดิ้ง ถ้าเกิดว่าพี่เอาเลขสักเลขหนึ่งนะครับ คูณด้วยข้อมูลทุกตัว ก็คือเอาข้อมูลทุกตัวเนี่ย คูณด้วยเลขสักเลขหนึ่งเช่นพี่เอาเลข2คูณนะ ถ้าพี่เอาเลข2คูณข้อมูลทุกตัวเกิดอะไรขึ้น ก็กลายเป็น2กลายเป็น4กลายเป็น6ป่ะ แล้วน้องลองหาค่าเฉลี่ยใหม่ดิ ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดใหม่ก็น้องเอา2บวกกับ4จริงป่ะ แล้วก็บวกกับ6เนาะหารด้วย3อ่ะลองหาสิครับได้เท่าไหร่ค่าเฉลี่ยชุดใหม่2นะครับเอางี้ดีกว่า4บวกกับ6เป็น10ก่อน10บวก2 12ป่ะ12หาร3ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น4ป่ะ และในขณะเดียวกัน median คืออะไรครับ median ก็กลายเป็น4 get ป่ะโอเคป่ะหรือถ้าเกิดว่าพี่เอานะครับพี่ย้อนกลับมาอีกอันหนึ่ง ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาอีกข้อมูลชุดหนึ่งนะข้อมูลอีกชุดหนึ่งคือพี่เอา3ไปบวกข้อมูลทุกตัวแล้วกัน get ป่ะ3บวก1กลายเป็น4 3บวก2ก็กลายเป็น5 3บวก3ก็กลายเป็น6พี่บวกด้วย3หมดเลยนะ โอเคป่ะทีนี้พี่ลองหาค่าเฉลี่ยใหม่ดิ ค่าเฉลี่ยเป็นอะไรครับค่าเฉลี่ยก็จะกลายเป็น4บวกกับ5บวก6เนาะแล้วก็หารด้วย3ป่ะ โอเคเนาะบวกกันได้เท่าไหร่ครับ4บวก6เป็น10 10บวก5เป็น15 15หาร3ก็5จริงป่ะ น้องๆสังเกตอะไรให้ดี ดูนะ ทุกคนครับเดิมเนี่ยข้อมูลชุดนี้มันมีค่าเฉลี่ยเป็น2เมื่อพี่เอาข้อมูลทุกตัวคูณเลข2ค่าเฉลี่ยเปลี่ยนมาเป็น4และถ้าเดิมเนี่ยค่าเฉลี่ยเป็น2จริงไหมแล้วข้อมูลชุดเดิมเลยนะพี่เอาบวกเพิ่มมาอีก3ค่าเฉลี่ยกลายเป็น5น้องสังเกตไปว่าอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเอาค่าเฉลี่ยเดิมคือ2บวกไปอีก3ส่วนอันนี้มันก็เหมือนกับว่าอะไรครับมันก็เหมือนกับว่าเอาค่าเฉลี่ยเดิมเนี่ยคือ2บวก ไม่ใช่บวกเอาไปคูณอีก2ซึ่งเป็นจำนวนเท่า ถ้าอย่างนั้นทุกคนครับเราใช้ไอเดียแบบนี้เกิดเป็นความสัมพันธ์ก็คือถ้าเกิดน้องเนี่ยเอาเลขไปบวกลบคูณหารกับข้อมูลชุดเดิม แล้วน้องต้องการอยากหาค่าเฉลี่ยมัธยฐานหรือแม้กระทั่งฐานนิยมนะของข้อมูลชุดใหม่ น้องไม่ต้องไปหาข้อมูลชุดใหม่เลยไม่ต้องไปหาใหม่เลยพวกค่าเฉลี่ยมาตรฐานหรือฐานนิยมให้น้องนะครับเอาค่าเฉลี่ยเดิมมัธยฐานเดิมฐานนิยมเดิมไปคูณไปบวกไปลบหรือว่าไปหารกับไอ้ตัวเลขที่เราเพิ่มมาพูดง่ายๆคือถ้าเกิดว่าน้องมีข้อมูลชุดเดิมอยู่เนาะน้องมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเดิมสมมุติเนาะ สมมุติว่าพี่เอาข้อมูลเป็น xi แล้วกันชุดเดิมมี xi นะครับ xi ข้อมูลชุดเดิมเป็น xi นะแล้วก็มีค่าเฉลี่ยเป็น x bar แล้วก็มีค่าเฉลี่ยเป็นแล้วก็มีมัธยฐานเป็น median แล้วก็ x แล้วกันเนาะแล้วก็มีโหมดนะครับ ของ x แบบนี้เนาะปรากฏว่าอีกข้อมูลชุดใหม่คือ yi แล้วกันซึ่ง yi เนี่ยเกิดจากการที่น้องเอาค่าคงที่สักตัวหนึ่งคือ a ไปคูณกับ xi หรือเอาไปบวกด้วยค่าคงที่อีกสักตัวหนึ่งโอเคปะไปบวกเพิ่มน้องครับถ้าน้องอยากจะหา ค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุด yi คือชุดใหม่เนี่ยน้องไม่ต้องไปเอาข้อมูลแต่ละตัวเนี่ยมาคิดเลยครับว่าข้อมูลแต่ละตัวคืออะไรเราไปหาค่าเฉลี่ยใหม่จับบวกใหม่ไม่จำเป็น ให้น้องนะครับเอาอะไรเอ่ย ให้น้องต้องการหา y bar ใช่ปะน้องก็เอาอะไรครับถ้าน้องแต่ต้องการหา y bar คือค่าเฉลี่ยของ yi ชุดใหม่นะ ให้น้องเอา a ไปคูณกับอะไรเอ่ย ไปคูณกับ x bar แล้วก็บวกกับ b x bar คือตัวเดิม หรือถ้าน้องอยากจะหา median ทุกคน median ของ y น้องก็เอา a ไปคูณกับ median ของ x แล้วก็บวกกับ b และถ้าน้องต้องการหา ฐานนิยมของ y น้องก็เอา a ไปคูณกับฐานนิยมของ x แล้วบวกกับ b เก็ตไหมน้องไม่ต้องไปหาใหม่ โอเคปะไม่งงนะ ไม่งงนะครับอ่ะทีนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจนและเข้าใจมากยิ่งขึ้น มาลองมาดูโจทย์ครับ อย่างเช่นเขาบอกว่ากำหนดข้อมูล xi เป็นอย่างนี้ครับ 2 8 4 9 3 6 5 ก็ 7 จงหาค่าเฉลี่ยของ yi เมื่อ yi คือตัวนี้ คือ xi เนี่ยเป็นค่าพวกเนี้ย ถ้าทำวิธีปกตินะ ถ้าน้องไม่รู้สมบัติเกี่ยวกับค่าเฉลี่ย ค่ากลางไอ้ค่ากลางมาตรฐานแล้วก็ฐานนิยมนะ น้องต้องไปหาข้อมูลว่า yi แต่ละตัวมันคืออะไรจริงปะน้องก็มาหาก่อน y 1คืออะไรครับ น้องเอา 5 ไปคูณ2บวก4ได้เท่าไหร่น้องก็ใส่ ต่อไปตัวที่ 2 น้องเอา 5 ไปคูณกับ 8 แล้วก็บวก 4 แล้วก็ใส่ว่าคือตัวอะไรจริงปะทีละตัวซึ่งช้าทุกคนครับ แต่เขาต้องการหาแค่ค่าเฉลี่ย งั้นน้องก็หาค่าเฉลี่ยของตัวนี้ก่อน พี่จะหาค่าเฉลี่ยของอีตัว สิ่งที่เขาให้มาคือข้อมูล xi แต่ละตัวเนาะ งั้นพี่ก็หาเลยครับ xi นะหาข้อมูลของค่าเฉลี่ย xi เนาะ x bar ก็จะคืออะไรครับ ก็จะคือตัวเลขเอาบวกให้หมดเลยหาค่าเฉลี่ยทุกคน อ่ะจับบวกกันทุกคนครับ2นะครับ2บวกกับ8บวก4บวก9ครับบวกไว้หมดเลย บวก3บวก6นะครับ บวก5บวก7แล้วก็หารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมด ซึ่งมี 8 ตัว โอเคปะ x bar คืออะไรครับ x bar x bar ก็จะได้เป็นพอบวกกันหมดเนาะ ข้างบนเนี่ยจะได้ 44 ส่วน 8 อันนี้คือ x bar นะ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการอยากจะรู้คือ ค่าเฉลี่ย ของ yi ก็คืออีตัวนี้เนาะ เมื่อ yi คือ 5 xi บวก4โอเคป่ะน้องก็ไม่จำเป็นต้องหาไอ้ข้อมูล yi แต่ละตัวว่าไอ้ข้อมูลแต่ละตัวมันคืออะไร น้องก็จับทำอะไรนะครับ ในเมื่อเรารู้ว่า yi เนี่ยมันสัมพันธ์แบบนี้คือการที่น้องเนี่ยเอาค่าคงที่คือ 5 ไปคูณกับอีกตัวพวกนี้ xi แต่ละตัวนะแล้วไปบวกกับ 4 ถ้าอย่างนั้นทุกคนครับไอ้เจ้า y bar y bar ต้องเป็นค่าเฉลี่ยของ xi จริงปะก็ย่อมเท่ากับการที่น้องเอา 5 เนี่ยไปคูณ x bar แล้วบวกกับ 4 เหมือนกัน โอเคปะสัมพันธ์เหมือนกันเลยสำหรับค่าเฉลี่ยท่านั้นทุกคนครับ x bar ที่เราหามาคืออะไร x bar ที่หาเรามาคือ 44 ส่วน 8 น้องก็เอา 5 ไปคูณแล้วก็บวกกับ 4 โอเคปะไม่งงนะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวน้องจะได้ค่ามาใหม่ครับ ซึ่ง y bar จะเท่ากับ 31.5 จบเลย โอเคปะถ้าอยากรู้ว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า น้องก็ลองเอา 2 ไปคูณ5บวก4 8คูณ5บวก4ไล่ไปคูณเรื่อยๆถึง7คูณ5บวก4แล้วน้องก็จับอีเลขพวกที่คูณมาใหม่หาค่าเฉลี่ย เดี๋ยวมันก็ได้เท่ากันคือ 31.5 แบบนี้ก็จะง่ายขึ้น โอเคปะอันนี้คือความลับของค่ากลาง3ค่าที่น้องต้องรู้ ถ้าน้องรู้เนี่ยจะทำให้น้องทำโจทย์ได้เร็วขึ้น โอเคไหมครับ ทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดขึ้น ลองมาดูโจทย์วิชาสามัญข้อนี้ครับ อ่ะพี่เลือกมาเป็นวิชาสามัญนะครับ ปี 56ข้อนี้นะครับน่าสนใจมากๆเลย เขาบอกว่าข้อมูลชุดที่1นะครับคือ xi นะครับก็คือ x 1ถึง x 9โดยที่ xi แต่ละตัวเนี่ยนะครับก็คือ 3 ลบกับอะไรเอ่ย3ลบกับ i ส่วน 5 โอเคป่ะทุก i เลย โดย i เริ่มแต่1ถึง9เนาะส่วนข้อมูลชุดที่2ครับคือ y 1ถึง y 9นะครับ y โดยที่ yj เนี่ยนะครับสัมพันธ์แบบไหนสัมพันธ์โดยการที่น้องเอา a นะครับไปลบออกจาก yj นะครับถอด f ด้วยทุก j เลย เมื่อ a นะครับคืออะไร a คือจำนวนจริงที่ทำให้ e sigma i ตั้งแต่1ถึง9ของ xi ลบ a เนี่ยกำลัง2เนี่ยมีค่าน้อยที่สุด ทุกคนครับพอมีค่าน้อยที่สุด เราก็รู้เลยว่า ea ตัวนี้ต้องเป็นอะไรแน่ๆนอน ea ตัวนี้จะต้องเป็นค่าเฉลี่ยแน่นอนจริงปะเพราะการที่ตัวนี้นะครับจะมีค่าน้อยสุดได้ a ตัวนี้ต้องเป็นค่าเฉลี่ยเมื่อต้นคลิปที่พี่บอกไปโอเคปะงั้น a ต้องเป็นค่าเฉลี่ยโอเคเนาะและเขาบอกอะไรอีกครับ b เป็นจำนวนจริงที่ทำให้อีเจ้าซิกมา j ตั้งแต่1ถึง9นะครับของอีตัวเนี้ยนะครับมีค่าน้อยที่สุดนะครับคือ yj ลบ b นะครับมีค่าน้อยสุดก็ถามว่า b มีค่าเท่าไหร่ ถ้าอย่างนั้นพอไปเจอ f มีค่าน้อยสุด เราก็รู้เลยว่าเฮ้ยไอ้เจ้า b ตัวนี้ต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย ต้องเป็น median ครับโอเคปะ b ต้องเป็น median โอเคเนาะอ่ะแต่ก่อนจะหา median ได้ เราต้องรู้ a ก่อนนะว่า a คืออะไร ซึ่ง a คือค่าเฉลี่ยทุกคน นั้นพี่ขอหา a ก่อนนะ a คือค่าเฉลี่ยคือ x bar พี่ขอเขียน x bar เป็นค่าเฉลี่ยของข้อมูล xi แล้วกันเนาะ ซึ่งน้องก็จับเลยครับ x bar น้องก็จับข้อมูลตัวที่ 1 ข้อมูลตัวที่ 1 ก็คือ x 1จริงไหมมันคือ x 1อ่ะ x 1บวก x 2บวก x 3เนาะบวกไปเรื่อยๆถึง x 9แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดก็คือ 9 ตัว โอเคปะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ x 1คืออะไรครับ x 1ก็คือน้องเอา 3 บวกไม่ใช่บวกทุกคนลบกัน1ส่วน 5 จริงปะเพราะ xi คือตัวเนี้ย xi คือ 3 ลบกับ i ส่วน 5 โอเคเนาะถ้าน้องอยากรู้ x 2ทำไงครับ น้องก็เอา 3 ไปลบออกจาก2ส่วน 5 จริงปะน้องอยากรู้ x 3ครับ น้องก็เอา 3 ไปลบออกจาก3ส่วน 5 ไปเรื่อยๆเลย จนถึงอะไรครับ น้องเอา 3 เนี่ยไปลบออกจาก9ส่วน 5 โอเคปะแล้วก็หารด้วย 9โอเคเนาะทีนี้ทุกคนครับทีนี้สังเกตว่า 3 เนี่ยนะครับมันจะมีพจน์ที่ติด 3 อย่างเดียว พจน์นี้ 3 พี่ขอแยก 3 มารวมกันเนาะนะครับ ตอบพี่ได้ไหมว่า3บวกกันกี่ตัว3บวกกัน9ตัวจริงปะ โอเคนะ3บวกกัน9ตัวโอเคเนาะอีกวงเล็บหนึ่งนะครับพี่ดึง1ส่วน5ออกพี่ดึง1ส่วน5ปุ๊บก็กลายเป็นลบ1ส่วน5เนาะข้างในก็จะกลายเป็น1บวกกับ2บวก3บวกไปเรื่อยๆจนถึง9เก็ตปะแล้วหารด้วยเอ่ยหารด้วย9โอเคเนาะซึ่งคิดเลขครับ9 3 27นะครับลบกับ1ส่วน5เนาะทีนี้จับบวกกันครับบวกกันยังไงเนี่ยน้องจะจับบวกเรียงกันก็ได้นะ1ถึง9ก็ไม่ผิดนะครับแต่จับคู่ดีกว่า หมวดนี้1บวก9เป็น10เดี๋ยว2บวกกับอีตรงนี้คือ8ก็10จริงปะ3บวกกับอีตรงไหนครับอีตรงนี้เป็น7ก็เป็น10จริงปะพอบวกกันแล้วจะมีอยู่4คู่ตัวตรงกลางที่มันมีคู่ก็คือ5อ่ะเขียนให้ดูนิดนึงเผื่อบางคนงงนะครับอีตรงนี้เนาะอีตรงนี้มันก็คือ1บวก2จริงปะบวก3บวกไปเรื่อยๆจริงไหมครับ ตรงนี้พี่เขียน7 8แล้วก็9จริงปะทีนี้น้องจับคู่เลยเวลาบวกกันนะ1บวก9เป็น10นะครับ2บวก8เป็น10 3บวก7ก็เป็น10แล้วเดี๋ยว4กับ6ก็เป็น10จริงปะ10 4ตัวก็40แล้วมี5ตรงกลางที่มันไม่มีคู่แน่นอนก็คือ5 40บวก5ก็เป็น45เก็ตไหมงั้นก็กลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็น1ส่วน5คูณกับ45แล้วหารด้วย9ครับตีดิ้ง โอเคปะตัดกันเลยครับทุกคน5ตัดกับ45ได้9เนาะ27ลบ9ก็เหลือ18 18หาร9ก็คือ2จบงั้น a เป็น2ครับ พอได้ a เป็น2ปุ๊บสิ่งที่โจทย์ต้องการอยากจะรู้คืออะไรครับโจทย์ต้องการอยากรู้ b ซึ่ง b คืออะไรเอ่ย b ก็คืออะไรเอ่ยมัธยฐานของข้อมูล yi แต่น้องต้องรู้ข้อมูล yi แต่ละตัวว่าข้อมูล yi มันคืออะไรจริงปะซึ่งเราก็สามารถรู้ได้เพราะอะไรเพราะ yi คือ a ลบ i a ลบ j แต่ละตัวเนาะ yj ก็คือ f ของ a ลบ j แต่ละตัวอ่ะถ้างั้นทุกคนครับเรามาหาไอ้เจ้า yj นะครับแต่ละตัวมีอะไรบ้าง อย่างถ้าน้องอยากรู้ y1 y1 ก็คืออะไรครับก็คือ f ของ a คือ2เนาะ2ลบ1ก็คือ1โอเคปะน้องอยากรู้ y 2ก็ f ของ2ลบ2ก็คือ2อยากรู้ y 3เนาะเอ้ย2ลบ2คือ0นี่ <laughs> จะเป็น2ได้ไงโอเคปะ2ลบ2ก็0เนาะอยากรู้ y 3ก็อะไรเอ่ย2ลบกับ3จริงปะ ก็คือ1ถอด f มาก็ได้1จริงปะต่อไปนะครับ y 4น้องก็จับ2ลบ4เนาะก็เหลือเท่าไหร่ เหลือ2โอเคปะอ่ะอยากรู้ y 5 y 5 y 5น้องจับ2ลบ5ครับก็เหลืออะไรครับเหลือ3 y 6ครับน้องจับ2ลบ6เหลือ4ต่อไป y 7น้องจับ2ลบกับ7เหลือ5ป่ะ5เนาะ5เนาะตัวนี้ไม่งงเนาะ ต่อไป y 8ครับ y 8น้องจับ2ลบ8เหลือเท่าไหร่2ลบ8ได้ติดลบ6ป่ะ ก็ถอด f มาได้6และสุดท้าย y 9 y 9คือ2ลบกับ9จริงป่ะ2ลบ9ได้ลบ7ถอด f มาก็7อ่ะน้องได้ครบทุกตัวพอน้องได้ครบทุกตัวปุ๊บน้องเรียงจากน้อยไปหามากก็กลายเป็น0จริงไหม1นะครับอ่ะตัด0ตัด1ไปแล้วตัด1ตรงนี้เนาะก็1แล้วก็เรียงมาครับ2 3 4 5 6 7แล้วตอบพี่ได้ไหมว่าตัวตรงกลางคืออะไร อ่ะตอบพี่ได้ไหมว่าตัวตรงกลางคืออะไรตัวตรงกลางคือ median เนาะ median คือตรงไหนครับ median คือเนี่ย จบปะ median ก็คือ3งั้นตอบนะครับดังนั้น b ซึ่งคือ median ก็คือ3เองจบแบบนี้อันนี้คือขั้นตอนการหาค่ากลาง โอเคปะนะครับ และอันเนี้ยมันจะเป็นออกข้อสอบเยอะจริงๆทุกคนออกข้อสอบเยอะมากๆเลยให้น้องลองไปฝึกแล้วน้อง ทำความเข้าใจเกี่ยวกับค่ากลางแชร์คลิปนี้ไว้ดูซ้ำๆบ่อยๆเลยครับเพราะข้อสอบออกแน่นอนและถ้าน้องรู้ความลับเกี่ยวกับค่ากลางนะน้องทำโจทย์ได้เร็วขึ้นและโจทย์หลักสูตรใหม่จะออกพวกวิเคราะห์ที่เป็นสถิติวิเคราะห์แน่นอนโอเคปะอย่าลืมนะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันสิ่งดีกับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะและถ้าน้องคนไหนที่สนใจอยากจะเรียนที่มันจัดเต็มกว่านี้เนื้อหาอัดแน่นกว่านี้โจทย์ฝึกแน่นๆนะครับมีฝึกทำจากข้อสอบจริงนะครับพี่ก็มีคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องสถิติครับเป็นสถิติแล้วก็หลักสูตรใหม่ก็คือตัวแปรสุ่มนะครับรวมอยู่ในคอร์สเดียวกันพี่แถมเรื่องตัวแปรสุ่มในคอร์สสถิติด้วยและตอนนี้มีโปรโมชั่นสิ้นปีครับทุกคนมันลดจากราคาคอร์สเดิมนะ 1,500 บาทลดเหลือแค่ 999 บาทเท่านั้นทุกคนคุ้มยิ่งกว่าคุ้มทุกคนเรียนได้1ปีเต็มทุกคนครับซึ่งหมดเขตโปรโมชั่นนี้นะหมดเขตภายในสิ้นปีนี้คือเดือนธันวาคมแน่นอนถ้าสนใจก็ทัก inbox ไปได้นะครับเป็นการเรียนออนไลน์ของคอร์สพี่เนี่ยเป็นการเรียนออนไลน์ผ่านกลุ่มปิดทุกคนครับน้องจะดูทวนซ้ำกี่รอบก็ได้ครับและในกลุ่มปิดก็จะมีไฟล์ PDF เนี่ยให้น้องดาวน์โหลดด้วยเผื่อน้องบางคนอยากจดใน iPad และก็มีหนังสือสีส่งฟรีถึงบ้านแน่นอนโอเคปะงั้นถือว่าคุ้มมากๆคอร์สนี้นะพี่ยังอยากเรียนเลยนะครับถ้าสนใจก็ทักแชทมาหาพี่หรือทักแชทเพจ inbox ไปคุยกับแอดมินก็ได้เนาะแล้วเราจะเก่งขึ้นทุกวันไปพร้อมๆกันอย่าลืมฝึกฝนตัวเองเป็นประจำสม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ